แบงค์ธิติ พิมฐา เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์ ล่าสุด สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่อ๋อม คุณแม่ของพิมฐานั่นเองค่ะ พิมฐาได้โพสต์รูปภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นเซตภาพครอบครัวพิมฐา ซึ่งมีพิมฐา พลอยพี่สาว พ่อและแม่ พร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday ครับ รัก เพื่อนๆหลายคนต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดแม่อ๋อมใต้คอมเมนต์จำนวนมาก รวมถึงหนุ่มแบงค์ธิติก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดแม่อ๋อมเช่นกัน โดยหนุ่มแบงค์ได้อวยพรว่า Happy Birthday ครับ แฟนคลับเห็นเพียงแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ สองคนนี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่แอบลุ้นให้เปิดตัวกันสักที ถึงแม้จะไม่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีปล่อยออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ ไปดูโมเมนต์เก่าๆได้เพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพลย์ลิสต์ของช่องเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ